วันนี้นะคะมีข่าวดีมาแจ้งค่ะ เนื่องจาก Kin Rehabilitation and Home Care มีโครงการดีๆ ในการเปิดรับสมัครนักเรียนในวุฒิ NA เพื่อเปิดโอกาสให้คนที่ไม่มีงานทำนะคะหรือว่าหางานทำยากได้เข้ามามีโอกาสในการแสวงหาอาชีพที่มั่นคงค่ะ เป็นการเปิดโอกาสให้สำหรับทุกท่านเลยนะคะ เราไม่มีการจำกัดเพศอายุตั้งแต่ 20 ถึง 40 ปี หรือหากเกิน 40 ปีแล้ว แต่ว่ายังร่างกายแข็งแรงอยู่ ก็ยังสามารถที่จะเข้ามาสมัครเรียนได้นะคะ เป็นบุคคลที่หางานทำยากไม่ว่าจะเป็นสูงอายุหรือวุฒิการศึกษาไม่เอื้ออำนวย หรือในขณะที่เป็น CG แต่ว่าไม่มีวุฒิรองรับก็สามารถมาเรียนเพื่อรับใบประกอบของ Nurse Aid ได้ค่ะ ในส่วนของการเรียนการสอนเราจะเน้นการปฏิบัติงานจริง มีพยาบาลวิชาชีพคอยสอนในหลักสูตรต่างๆ ทางเรานะคะก็จะมีที่พักฟรีให้สำหรับนักเรียน แล้วก็ในระหว่างเรียนเนี่ยเราก็ยังมีเบี้ยเลี้ยงให้ด้วยค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ หรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 061-881-9399 ค่ะ หรือ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ เราอยากสนับสนุนท่านที่หางานทำยากเพื่อได้ทำงานที่มั่นคงค่ะ